ตรงนี้แหละ
มันโหดร้าย
ให้เด็กๆไป เออ
พาหรือว่าพาพี่ไปเนี่ย อายุตรงไหนที่ตากกาแฟ ข้าวก็เลยเป็นคะแนนที่เราให้ อันเนี้ยก็คือที่เขาสีแล้วน้ำแล้วคนเข้าไป ไม่งั้นเวลาไปคั่วมันก็จะมันไหม้ใช่ไหม อืมอันเนี้ยเวลาเขาจะเก็บเขาก็จะ คอยเกลี่ย เราก็จะได้มาล้างล้างในบ่อนี้ใช่ไหมเกลี่ยนิดนึงปุ๊บลูกที่มันลอยขึ้นมาเหนือน้ำมันก็จะช้อนออกอย่างที่พี่เขารวมไว้ตรงนั้น ขายเป็นอีกเกรดหนึ่ง อ่า แล้วส่วนที่ตกอ่ะเขาปล่อยน้ำออกปุ๊บแล้วเขาก็จะตักตักเชอรี่ขึ้นมาสีพอสีเสร็จปุ๊บก่อนบางบ้านมันจะหมักทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ช้อนลูกลอยออก พี่แม่เอาที่ชาร์จแบตให้เขาหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อตาร์ทนะครับ มาจาก Sunset Coffee Roaster
เออ จังหวะดีเลยเพราะว่าพอส่งพี่อ่ะลองไปห้าบ้านแล้วหลายบ้านมากนะคะอย่างเม็ดสุกดีอ่ะ
เม็ด เม็ดสุกดีเป็นเข้าใจความเข้าใจของเรา
เออเม็ดสุกดีเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะเม็ดสุกดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยกาแฟมันเมล็ดอันบางอันมันเหลืองมันเป็น yellow ใช่ไหมสุกแล้วก็ยังออกเหลืองแต่มันจะเป็นเหลืองแบบที่เราก็จะพอพอเราเคยไปสวนเขาก็จะเกษตรกรเขาจะรู้ว่าพอช่วงที่มันเริ่มไม่ห่วงขั้วแล้วเนี่ยบางส่วนเนี่ยเหลืองมันอาจจะขั้วนั้นพรุ่งนี้เราไปเก็บเนี่ยบางส่วนเราเห็นมันแดงแล้วเนี่ยนั้นแดงขนาดไหนนั้นบางส่วนบางส่วนถ้ามันไม่แดงยังแดงไม่หมดเหมือนแอปเปิลอ่ะอันนั้นยังไม่สุกดี ใช่ที่เขาจะทำส่วนมากถ้าถ้าทำถ้าทำไวน์บนแป้ง
บนแป้งแดงดี
โรบัสต้าต้องโรงงานบางโรงงานอ่ะใช้เหมือนเครื่องอบผ้าเลย ในการ
ให้แห้งไว
ใช่แห้งแล้วอ่ะแต่ข้างในมันยังจุยซี่อยู่ไงเหมือนกันถ้ามันตากถ้าเกษตรกรตาก จากกะลาจากอย่างเมื่อกี้ทำทำ wash ใช่ไหมตัด ตัดข้างหลังมันออกมาต้นกาแฟพอมันเริ่มเริ่มติดลูกเนี่ยมันจะเริ่มสร้าง layer ขึ้นมาที่ครบแต่ข้างในเนี่ยอาจจะไม่เต็มไปฝั่งนั้นมีอากาศเข้าไปแทนที่กลายเป็นลูกโป่งแล้วเขาลอยทิ้งลอยทิ้งเสร็จปุ๊บ แยกเกรดเนาะอันที่จมก็ไปทำต่ออันที่ลอยเนี่ยจะเป็นแค่ลูกจ้างเนี่ยเนาะแต่อย่างประเทศไทยเราเนี่ยมันมีพื้นที่สูงเยอะอย่างเราขับรถมาที่ราบอาจจะทำกสิกรรมอีกแบบนึงเนาะแต่บนเนี้ยบนดอยเนี่ยเขาก็มีมีกลุ่มคนอยู่หลายชนเผ่าอย่างอย่างบ้านเนี้ยเป็นอาขา เอ่อมีวัฒนธรรมแบบชาวอาขา เกษตรกรจะตกลงกันว่าทำไมต้อง อะไรเงี้ยส่วนมากเราจะแบบ คือเราเรารู้ราคาตลาดอยู่แล้วเขารู้ราคาตลาดอยู่แล้วแต่เราทำเราซื้อขายกับเขาแบบเนี้ยมันโดยตรงอะ แลรวยกาแฟเนาะไปทำอะไรทำอะไรโอเคนะ แลรวยทำกาแฟเนาะ เออ ถ้าพูดถึงเรื่องมูลค่าเนี่ย ตลาดของเรา งั้นก็จะตากตามไหลของมัน เนี่ยเขาลงมาส่วนมากเป็นที่ราบกันหมดแหละสามเก้าอ่าเขาบอกความลาดชันอยู่ที่ประมาณสามสิบองศาจะดี ลาดกว่านั้นก็ลาดเกินไปเรียกเป็น พับ natural ใช่แล้วเขาเรียก พับ natural แปลว่าเอาแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกลูกเต็มบ้านเลยนะ
<laughs>
โอ้ ไอ้ปังแมวเนาะไชโยเต้เออปังแมวอ่ะเออเออมื้อเย็นมื้อเย็นน่าจะมื้อเย็น
ใช่ฟังแมว
ลูกใหญ่มากเลยนะ คายก๊าซออกมาด้วย ที่เขาเช็ค เออที่เอา
สวัสดีครับ ไม่ไม่ทำไก่
สุดยอด
อาร์ เอส สิบหก ดิฟด้วย อาร์ เอส สิบหก หุ้มพลาสติกพับไว้ น้ำมาแล้วครับ น้ำอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ ปกติชงแต่เหล้าแต่เบียร์ เออนี่ไงหมุนหมุนหมุน เฮ้ยอยู่ได้แล้วว่ะน้องสูตรนี้อยู่ได้แล้วนะ แม่รับสมัครแล้วนะ <laughs> น้องสูตรมีความสามารถหลากหลายนะ นี่ เอามาหมุนเอออ่ะอ่ะอ่ะสักหน่อยสักหน่อย เอา นี่กดกดใครมาคะกดใครมา เนาะมีแรงเยอะไม่มาแต่แรกเนาะ
โอ้ยยกไอ้นี่ลอยได้เลยอ่ะ
โอ้ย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 อดกินแล้วอดกินแล้ว เอ้ยอย่าเล่น ไอ้นี่มันยังคงเดิมเนาะ โมจิ
อันนี้เป็นเมนูที่เฝ้ารอเลย คราวที่แล้วพี่ชิมแล้วแบบ
ไก่บ้าน เลี้ยงด้วยผักสลัด
เดี๋ยววะ ระวังหัวนะยืนน่ะยืนระวังหัวดูกิ่งไม้
ระวังหัว
ตึงเลยจ้ะ อันนี้โบท็อกเย็น ส่งตัวอย่างไอ้บุญอะลองเอาไอ้บุญมาดิ วิ่งเป็นลูกขนุนเลยอะ
ด้วย
ใช่
มาปีละครั้ง
นั่ง
เชอรอยเชอรี่อะครับเม็ดเสียอะไรอย่างเงี้ยก็จะลอยอย่าง
ลอยเชอรี่ floating ที่เมื่อกี้เราดู
นี้
ถ้าถ้าของสเกลบ้านเราก็จะเป็นบ่อ
ใช่ครับ ครับบ่อเล็กแล้วแต่แล้วแต่
เออขังน้ำแล้วแต่บ้านบางบ้านก็จะก่อบ่อขึ้นมา
จริงๆถ้าทำอย่างนี้มันจะสะดวกเวลา
เออ เวลาเยอะๆใช่เราปริมาณเยอะหรือไม่เราก็อันนี้เขาเขาเขาเปิดหลังรถกระบะแล้วก็เทลงเลย
ใช้ปริมาณเยอะอย่างเงี้ย ครับ รถก็ถอยลงมานี่
เออถอยเข้านี่เลยแล้วก็เปิดหลังแล้วก็เทลงเทลงไม่งั้นเราก็จะต้องแบกลงมาใช่ไหมนี่เขาก็ขังน้ำไว้ก่อน
ใช่ครับต้อง
มีสองบ่อ
เปิดน้ำรอไว้
เนี่ยเขาก็จะลอยก่อนขังน้ำเสร็จปุ๊บพอเราก็พอลูกลอยออก เราก็ล้างล้างเสร็จปุ๊บก็เปิดทั้งน้ำเปิดทั้งเชอรี่เลยลง ไปฟรุตไปบ่อถัดไปอ่ะแล้วเป็นบ่อ ferment เนาะบางอันบางอ่ะอ่าถ้าเกิดว่า natural ก็ไม่ต้องไม่ต้องขัดสีเลย อันนี้ตอนลอยเสร็จปุ๊บมันจะไปเข้านี่ไงที่เขาไม่ได้ล้างเลยใช่ไหมไม่ล้างเลย สีแล้วก็ล้างออกหมดให้เหลือให้เหลือพวกเนี้ยสีบางกว่านี้อีกตอนตาก
ใครลองเขี่ยใครลองเขี่ยดูป่ะ
ปกติตาก ตามอากาศเลยเนาะ
ไม่ต้องปอก เห็นต้นบวยไหมน้องป่าน เริ่มต้นมาเริ่มเลย
เนี่ยชื้นๆนะ
อันนี้นั่งเก็บอาการเหนื่อย
เริ่ม
ใช่ใช่ ปุ๊ ให้ได้เก็บ
เด็กๆเก็บสี สีแบบสีไวน์แดงอ่ะ สีไวน์แดง เก็บเพลิน
นี่ ใช่ใช่ใช่กำลังอยู่
เดี๋ยวเรา
ทำคอนเทนต์อยู่
ต้องให้ฝัก
เดี๋ยวพี่นั่งข้างใน
ผักแล้ว
มันกลับได้นะ
แล้วไปเลี้ยงต่อ
ใช่
เราได้ตังค์มาแล้วไหม
ดูที่สาวๆลุ้นหาดเต็มละ
ตรงนั้นบ้านร่ม
ถ้าข้างในเข้าไปมันจะเป็นบ้านเยซู
ใช่หลายปีเป๊ะ
โอ้
แดง แดงเนี่ยเฮ้ยแต่มันดูแน่นเนาะตรงเนี้ย
เออ
แกล้งมันหน่อย
ไม่ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเสียดาย
บางทีมันสมบูรณ์เกินมาไม่ค่อยออกลูก
สวยด้วยของเธอ
แต่มันไม่ให้ถ้าให้ถ้าจะให้รถต้องทำ ต้องให้เขาเริ่มใหม่
ใช่
ปรับค่า
เปรียบเทียบจากซ้าย
วิววิวแล้วเนี่ยแต่เราจะหลายปีแล้วเขาขอให้
กับขวา
ไม่ขนาดนั้น เออนี่ไงเนาะมันก็จะอย่างเงี้ยเนาะ โอเคแล้วก็ค่อยใส่ถัง เออเดี๋ยวเราล้างอุปกรณ์เตรียมอันนี้ใส่ลูกลอย เอาไหนเอา
แค่นี้ มีผลไหม
เก้
เปิดเพลงให้น้องฟังด้วยว่ะโหเพลินสุด
น้องจะได้ตื่นตัว
เออน้องจะได้ active อืมฟูดีอยู่ไม่อ่อนไป อ่ะ
กาอยู่กลาง
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เอ้ยอันนี้คือ
เธอก็เอาช้อนนั่นน่ะช้อน
เอออย่างวะเนี่ยมันตากมันเก็บนานไปเออแต่คราวที่แล้วน่ะอร่อย เออเพราะถ้าเกิดว่าแบบ
ตัวนี้ก็ใช้ไฟฟ้า
หมายถึงว่า
เชื้อสายฮั่นเลย
เออเออหั่นหม้อหั่นที่มันล่นมา
ใช่มาจากอะไรนะสมัยราชวงศ์ชิง
จัดการหน่อยดิหนู
สมุนไพรให้หมักไหมครับ
เปลี่ยนฝั่งแล้วฝั่งนี้ได้นะครับ
ดีมาก
นี่นั่งฝั่งนี้ดิ
โอ้ยสีดีว่ะ
นี่ไง
ฟังตกใจ
มีจานละ
หน้าตา